รักมันรันทดเลยทำยศประชดรัก
ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไป
ผู้หญิงอ่ะก็เหมือนรองเท้าแตะถ้าเธอกระแดะแล้วเท้าแตะเตาปาก
ถ้าได้อยากจะเมาจะพา
อย่าไปเมาเพื่อลืมเขา เพราะตอนเขาลืมเราเขาก็ไม่ได้เมาสักกันหน่อย
เสียบ
ของกู
ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไป
ไม่หลับไม่ง่วง
อยากรู้จัก
อยากรู้ยังครับ
ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไป
พอรักมันทำร้าย
นิดเดียว ใช่มันนิดเดียวก็จริงแหละ แต่ผมไม่อยากให้มันมีรอยสักนิดเลยแหละ แม้กระทั่งรอยขีด เล็กๆ ผมก็ไม่อยากให้มันมีเลย
อืม
รถเราเราก็ไม่อยากให้มันมีตำหนินะครับ อีกอย่างทำมาไม่ใช่บาทสองบาททำมาเป็นหมื่น มันก็เสียดาย นิดเดียว ใช่มันนิดเดียวก็จริง
ไหนไปดูคนแท็กอ่ะ
ที่หนึ่งนะ
สภาพไอ้เหี้ย
เออดี
ไปเอ้า มาแล้วชุดที่สอง
มึงเล่นตรงนานมึงไม่เคยแหกคุกกบวะไอ้ชักอะไอ้สัตว์
ทำไมมันทำได้มันกูทำไม่ได้กูตายอีกแน่นะไอ้เหี้ย
มันยากมากไหมช้า
ผมก็ลงตรงเหล็กแล้วนะครับมันไม่ได้อ่ะ
ลงเฮียแล้วมึงเดินมาแบบโอ้โห
มุมมองที่หนึ่งใช่ไหม
เออมันกำลังมาใหม่อีกรอบรอบสองแล้วตอนนี้
มุมมองที่หนึ่งนะค่อยๆเลยนะ
เออ
ลงแล้วนะ
เป็นผู้ดีเออ
เหลี่ยมตรงเหลี่ยมเลยอ่ะ
ค่อยๆอ่ะค่อยๆแถบอ่ะแถบอ่ะแถบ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 อ่ะ เออ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ไม่ได้เดี๋ยว
ป้ายชักไปไหนเนี่ย
ต้องขึ้นรถมาร์คให้
กูสั่งงานมันไปไอ้ชัก
ใจครับผมกำลังไปครับแป๊บนึงชิบหายแล้วกูไปตีอันเดียวพออันเดียวพอก่อน
มึงเอาตำรวจ
เฮ้ยเคสผมเออช้าสุดนะเคสผมอ่ะเออช้าสุดนะ
กูมาแล้ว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 โอเคอย่าเพิ่งเรียก
ไอ้ชักเร็ว
ออกได้ออกได้
เคสผม
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วไหนไหนโอเค
ๆเออ
กูไปแล้วกูไม่ต้องรีรอดแล้วกูตายคารถเลยเฮียเอาสัตว์เอาเข้าไปเอา
ไอ้ชักมันไปนู่นแล้วชักมันไปนู่นแล้ว
ใจกูชนตำรวจเนี่ยล่ะเฮียใจเย็นดิ ชื่อตำรวจหาไม่เจอ
อะไรชักมึงไม่ไต่กำแพงตามแล้ว
โอ้ยมึงก็เล่นเองมาตีกูต่อยมึงแล้วนะกูก็ตีกันเองแม่งได้ไอ้เฮีย
เก่งเหรอ
ไอ้ชักมึงอย่าช้ามึงฆ่าตำรวจไอ้ชัก
โอ้
เอาเข้าบ้านไปให้หมด
ฟัง
มันจะดีแล้วจะดีแล้ว
สองเมื่อกี้เหรอ
กูแทงไอ้จุกตาย
โชว์มึงโชว์
ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนชุดก่อน
ตั้งอยู่นั่นแหละ
ผมขอ
สุดยอดจริงๆเลย
มึงวิ่งเข้าไปแล้วมึงเข้าวงไปเลยนะไม่ต้องตีกับเขา
วิ่งไปไหน
มันจะมีมันจะมีวงอยู่ข้างในตรงเนี้ย
อ๋อผมรอดอยู่แล้วครับแค่นี้ง่าย
มึงจะเข้าไปยังไงอ่ะตรงนี้ไม่กดได้เหรอ
ๆเดี๋ยวผมโชว์เองดูเลย
ไหนอะมึงจะวิ่งเข้าไปยังไงอ่ะ
มึงจะโชว์ที่อะไรมึงไม่ต้องตีกับเขาไอ้เหี้ยนี่ที่หนึ่งนะ
ไอ้เหี้ยโคตรจี้อ่ะไอ้เหี้ยฮาจริงไอ้สัตว์
เมื่อลุงแม็กกะอาตี๋พูดถึงการจบโรนะศิลา น้าศิลายิ้มรับเลยแถมด่ากลับยับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
คนสุดท้ายด้วยศิลาไอ้สัตว์พี่ศิลา
เออเออเออ ถ้ามึงจบโลประธานสภาได้อะ
ไม่คนนั้นยอมตายไอ้เหี้ยคนนั้นยอมตายง่ายสัตว์ไม่ได้อะไรวะเนี่ยอะไร
ยืนให้มันแทงเลยกูนี่กูกูยืน
อะไรวะพี่สดพูดอะไร
เกิดว่ามันจะมาจบโลกูนี่กูกูยืนให้มันแทงเลยนะบอกเลยกูยืนให้มันแทงเลยกูยิ้มด้วยมีคนมาจบโลกูแล้วกูรอดแล้วกูโชคดีแล้วในเมื่อไปเออจบโลมสิเหี้ยแก่เหี้ยไม่ทำเหี้ยอะไรเลยมึงจะจบโลแต่คนอื่นเขาบ้าไปไอ้เหี้ยเอสไม่ออกจบโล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 ไอสัตว์ไอ้เหี้ยนี่กูว่านะอีกแป๊บหนึ่งอ่ะแม่งเล่นเกมอีกแป๊บหนึ่งอ่ะแม่งมันต้องเป็นพวกแบบฆาตกรปล้นฆ่าเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยเชื่อป่ะคนดูเล่นเกมไปเอออายุแม่งจะสามสิบแล้วไอ้เหี้ยมานั่งฆ่าคนอยู่เลยโรคจิตแล้วไอ้เหี้ย
โยโย
คุกไอ้เหี้ยนี่เลิกเล่นเกมไปอ่ะคุกติดคุกแน่นอนชัวร์ไอ้เหี้ยเอสอ่ะเหี้ยเอสอะสลิมส่งมันมาจบโลกูทีดิไอ้เหี้ยกูจะได้พักสักทีจริงไม่ต้องเสียเวลาตีด้วยอ้าวไอ้เหี้ยกูยิ้มหวานเลย
ขอกำลัง
มึงไปบอกมาเลยนะมึงก็ตายเองสิเหี้ยทำไมต้องให้คนอื่นตายวะไอ้สัตว์บ้าป่ะฮะ
โคตรแรงไงไอ้เหี้ยด่า
โรคจิตแล้วไอ้สัตว์วันวัน
ด่าอย่างอื่นอะได้เหี้ยด่าสลิมอะไอ้เหี้ยไม่ได้เจ็บจัดโอ้หาจัดเลยเอ้ย
กูลองเข้าไปได้ป่าวะกูลองเข้าไปในห้องมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยพวกเด็กนรกมันอยู่ปะวะเข้าไปดิรอครับสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทุกคนหรอ
เลือ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอตัวลุงลีเปล่า
อะไรอะไรอะไร
คุณภาพ คุณนึกว่าแรปแรปอิดดาวไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ย
ไม่ต้องไปถมเพจใครอะไรทั้งสิ้นนะครับ คือมันจะมีดราม่า ผมไม่ได้บอกให้คนดูไปถมนะ อย่างวันนี้ผมเห็นใน TikTok เห็นเด็ก บอกว่าเราไปถมเขาอะคือมันแย่มากครับ
อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะพูดก่อน คือจริง ๆ แล้วอ่ะ อย่างมารีพูดอ่ะ ยังไงก็ไม่ฟังอยู่แล้วเว้ย เพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่ตามมารีตั้งแต่แรกอ่ะ มันมันมันอีกแบบหนึ่งไงฮะนึกภาพออกปะมันมันมันต่างกัน จุดที่มารีมา มัน มันมันมันยากมากอ่ะ แต่พามารีมันก็พยายามพูดอยู่อ่ะ แต่มันก็ซึ่งซึ่งซึ่งที่มันมันมันยากมากอะ
เขาจะมองพี่ไม่ดีด้วย
ใช่ถูกต้องเนี่ย ถูกต้องหนึ่งอย่างเลยนะ ถ้าคุณไปโถมมากๆเนี่ยอย่างอย่างเช่นทัวร์ลุงลีเนี่ย ในสายตากันเองอ่ะพวกคุณที่เข้าไปกลุ่มอ่ะพวกคุณคิดว่าเท่นะเว้ยแต่เขาไม่ได้ด่าคุณนะเว้ยเขาด่าเนี่ยเขาด่ามาลีนะเว้ย
ถ้ารักพี่นะ
เออเนี่ย
จริงๆ ไม่ต้องไปอินกับใน story มากครับ ปล่อยมันเป็นเกมครับ ผมขอเลย อืม ขอแค่คนดูอยู่กับผมก็พอไม่ต้องไปแบบลามให้เขาตามอะไรเขาขนาดนั้นหรอกครับ มันเป็นการแบบตัดอาชีพของคนหนึ่งไปเลยนะ เฮ้ย
คนหล่อ
อะไรของ
เอาตัวรอดกับเมียให้ได้ก่อนเถอะมาลีเอ้ยเฮีย
ไม่ต้องไปถมเพจใคร
มันเหมือนเดิม ฉันและเธอรู้ เราเดินทางผ่านวันเวลาหยดน้ำตาที่มันไหลไป คงไม่คืนมา ที่เหลืออยู่ใน
เฮ้ยเฮียคนนี้แม่งได้ว่ะ คนนี้แม่งของจริงเว้ยปกติคนฆ่ากูอ่ะจะไปตัดลง TikTok แต่คนเนี้ยตายเพื่อลง TikTok ไอ้เฮียกูตบมือว่ะ ของจริงไอ้สัตว์ ของจริงเฮี้ยยอมรับไอ้เฮียมึงอยู่ไหนวะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูรับเข้า เจ เค ไอ้สัตว์ ของจริงเฮียว่าไงเพื่อน เสร็จแล้วเหรอ เอามึงมาแล้วเหรอ โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยคิดว่าจะได้ลงต่อยาวๆอุตส่าห์เป็นเบิร์ดหนึ่งวันนะเนี่ย อืม <laughs>
วันนี้มีเพียงแค่เงา
เต้นให้ดูหน่อยห้าร้อยห้าสิบห้า
เฮ้ย ห้าพัน สายฟ้าพี่ขอโทษ
พี่ด่าผมหน่อยถือว่าเป็นของขวัญวันเกิด
เฮียขอบคุณครับพี่นัชนนท์ขอบคุณครับ ได้ครับพี่เอาเพลงอะไรอะครับ
ครับ พี่นัชชานนท์ครับขอวิธีหาเงินหน่อยรวยชิบหายเลย
กูจะโดนแบนเพราะมันนี่แหละไอ้สัตว์ มึงไม่ต้องโถมกูแล้วไอ้เหี้ย หัวนมทั้งมาเที่ยวเลย
ไม่ต้องไปถมเพจใคร
สัตว์
อะไรทั้งสิ้นนะครับคือมันจะมีดราม่า
ไอ้เหี้ยไม่ต้องถึงทัวร์มาลีหรอกไอ้สัตว์กูเนี่ยจะโดนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
พวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้สัตว์พวกกูแค่ชอบตีวอล์กก็พวกกูชอบตีวอล์ก ก็พวกกูชอบตีวอล์ก พวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้สัตว์
ใครทำพี่กูไอ้สัตว์ เหี้ย
ถ้าดีจีตีโดนเราปล่อยนะไม่สวน โหไอ้เชี่ยเอ้ยยืนนิ่งเป็นทิ้งพระให้ดีจีแทงแก อู้หูไอ้ไอ้พ่อมาพ่อ
เนี่ยคุณดูไว้นะเว้ยคุณดูนะเว้ยไอ้พวกนี้โดนแทงนะมึงลองดูเนี่ยมันรู้สภาพตัวเองแล้วไอ้สัตว์
ถ้าดีจีตีโดนเราปล่อยนะไม่สวน โหไอ้เชี่ยเอ้ยยืนนิ่งเป็นทิ้งพระให้ดีจีแทง
ยืนนิ่งเป็นทิ้งพระ
แก อู้หูไอ้ไอ้ไอ้ พ่อมาพ่อมาพี่พ่อเรามาพ่อเรามา พ่อเรามาพ่อเรามา
ไม่เขามีทรงแล้วมึงไปเสือกเหี้ยอะไร
เขามีส่งเขามีส่ง
ไอ้เหี้ย อีกพระ
ถ้ามึงยุ่งนะเดี๋ยวกูจะลุมกระทืบมึงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไอ้วุ้นแม่งมาทุกรอบเลยสัตว์
ถ้าดีจีตีโดนเราปล่อยนะไม่สวน
เหี้ยอย่างฮาไอ้สัตว์
I'ma fall right back. Yeah. I love all my brothers, I feel like I'm needing you.
<laughs>
Your body a drug, I fiend for you. Think of you daily, you
รูปตอนไหนวะเนี่ย
Love all my I feel like I'm
โอ้โหเหี้ยมันกี่ปีไอ้สัตว์เกณฑ์ทหาร
Your body a drug, I fiend for you. Think of you daily, you think I'm a
Vapu, vapu,
ที่อยากแต่งเป็นดิสโม่ไว้สัตว์เฮ้ยเขาเขาเขาแค่ใส่ปีกดิสโม่แต่เขาไม่ได้แต่งเป็นดิสโม่ใช่ป่าวะ ใช่ปะ นี่มันต้องเส้นสีแดงเนี่ยเขาใส่ปีกดิสโม่เขายังใส่กันได้เลยแล้วทำไมผมใส่ไม่ค่อยได้วะ ที่อยากใส่ปีกดิสโม่อ่ะโคตรสวยเลยสัตว์ Top Secret ปะเนี่ยชุดแต่งน่ะ บางวันฝากพี่พี่ เจ เค
เจ เค ด้วย นะครับพี่ต้องคิดก่อนด้วยว่ามันทำอะไรลงไป มันทรยศแก๊งมันเป็น story ของสตรีมเมอร์มันโดนโถมเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามัน มันมันไม่ใช่ว่าพวกผมแยกแยะในเกมกับนอกเกมไม่ได้ นะคือมันโดนโถม แล้วก็ไอในเกมเนี่ยพวกผมไม่ได้อะไรเลยดู stream ย้อนหลังผมได้นะครับ ว่าผมพูดว่าไงผมให้โอกาสมันตลอดผมผมไม่อะไรผมบอกว่าเอ้ยใน ไอ ซี ผมก็ปิดเม้นต์ไปเลยตอนคนดู spoil เยอะผมปิดเม้นต์ไปเลยตลอดผมจะบอกอะไรไว้ให้นะเว้ยดูได้นะครับแล้วกันนะกูจะสอนมึงไว้ให้นะเว้ย แล้วกูฝากบอกไปถึงพี่ๆ เจ เค ด้วย นะครับพี่ต้องคิดก่อนด้วยว่ามันทำอะไรลงไป มันทรยศแก๊งมันเป็น story ของสตรีมเมอร์มันโดนโถมเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามัน มันมันไม่ใช่ว่าพวกผมแยกแยะในเกมกับนอกเกมไม่ได้ นะคือมันโดนโถม แล้วก็ก็ไอในเกมเนี่ยพวกผม
เราเฝ้าดูเขาเติบโตจนกลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ผมเข้าใจเลยนะเว้ยอันเนี้ย ไอยูไดเนี่ยเข้าใจเลยนะเว้ยตอนผมไปรับรถไอ้มาร์กอะไอ้มาร์กแม่ง feel นี้เลย ไอ้มาร์กแม่ง feel นี้เลย อันนี้เข้าใจเลยไอ้เหี้ย
คือขายเองอ่ะ
แล้วเขาก็จากไป เขาไปทำในสิ่งต่างๆที่เราจะไม่ได้เห็น อย่าเข้าใจฉันผิดนะเราก็ยังรู้สึกดีกับเขาเพียงแต่เรารู้สึกว่าตัวเองหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนั่งแช่อยู่ในตู้ แล้วรู้สึกว่า
ปล่อยได้น้องไป
ใช่
เข้าใจเลยอะผมลองคิดสภาพนะเว้ย ไอ้เหี้ยแบบ ถ้าผมขายซีวิกไปแม่งผมก็คงเป็นเป็นแบบนี้แหละ ซีวิกอะแต่ว่าผมไม่ไม่ไม่คิดที่จะขายอะ ไอ้มาร์กนี่แบบน้ำตาซึมอะตอนผมไปเอารถมาน้ำตาน้ำตามันบอกว่าพี่อย่าเอามาให้ผมดูนะอะไรประมาณเนี้ย ไอ้มาร์กอะ เพลงโคตรดังเลย แต่โดนลิขสิทธิ์ เริ่มมาแล้วบอกเลยนะฮะ
ไม่แต่ตอนที่แบบเขาวิ่งกลับมาที่รถอะบีก็ยังอยู่ตรงนั้นถูกป่ะบีก็คลิกซ้ายคลิกขวาที่เขาเห็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เขาไปย้อนดูอะ
แป๊บนึงครับผมตกอะไรไปละทำไมเจ๊บีนี่ใคร
บีก็นี่ไงเนิร์กไง
อ้าวแล้วทำไมเจ๊เรียกเนิร์กว่าบีอะ
ก็
ไอ้เนิร์ก
ทำไมอะ
ไอ้เนิร์ก
น้องคุยกับพี่สิ
ไอ้เนิร์ก
เองเหลือข้างหน้าแล้วเหรอ
บรรยากาศใหม่ๆพี่
ไม่เป็นไรน้อง
บรรยากาศใหม่ๆอย่าง
แล้วแต่น้องจะตัดสินใจเว้ยพี่อยู่ข้างน้องเสมอ
พรสวรรค์เป็นของขวัญของกูแค่มาตายแล้วไปสวรรค์นี่คือสวรรค์ของกูเพลงเท่านั้นคือความฝันของกูมึงกับกูยังห่างชั้นนั่นแหละที่มึงต้องรู้ Will be the murder ซีและวันจะเจอตีนไอ้ที่มึงทำกูเคยทำมัน never thirteen ไม่เคยได้เจ๋งกว่ามึงไหมเรียกมันออกมาที่มึงทำได้ที่เชียงใหม่เขาเรียกธรรมดา I know it's grind
เย็นเค เฮียเท่เกินโชว์อกได้สัตว์
นี่คือวิธีกู
เย็นเคคนหล่อเฮีย
ring my bell ถ้าจะตัดสินเกม you gonna need my help งั้นทุก พรสวรรค์เป็นของขวัญของ
เท่จังอ่ะพี่โมโห
ผีมากลับบ้านก่อนโกโก้กลัว
ที่อยาก
ผีมากลับบ้านก่อน
อันนี้ไปดูแล้ว
ไม่แต่ตอนที่แบบเขาวิ่งกลับมาที่
โอ้โหไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์
ไม่มีครับ
ไม่มีครับแต่เดินไม่ได้นะ
ลองเดินดูนะครับ
เดินตาม
ใกล้ๆครับเดินเดินหน้าหมอก
ไม่มีตีนนะ
เอาเอาเอา
แล้วอยากมีเรื่องไหมล่ะ
มีมีรถไหมครับพี่ชาย
ไม่มีครับ
ไม่มีครับแต่เดินไม่ได้นะ
ลองเดินดูนะครับ
เดินตาม
ใกล้ๆครับเดินเดินหน้าหมอก
ไม่มีตีนนะ
เอาเอาเอา
แล้วอยากมีเรื่องไหมล่ะ
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงฮะ หลังจากนั้นเป็นไงตายปะน่าจะไม่ตายหรอกว่าดูไว้น่าจะไม่ทำหรอก ดูไว้ใจดีอะไม่ใช่ปีศาจชุดขาวนะ ผมคิดว่าดูไว้ไม่ทำครับ ผมผมเป็นคนมองออก
ถ้าไม่มีลุงมึงไม่ใส่สูท เจ เค หรอกไอ้เชี่ย
พวกกูมันสร้างด้วยตัวเองเว้ยควายมือเกาะเขาดังโง่
เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่ มึงตอบผิดแล้ว มึงรู้ไหมมึงเป็นอะไร
เป็นอะไรครับ
เป็นคนในครอบครัวกูไง ไอ้จ้าเฮ้ยไอ้เฮียลืมเพลงไอ้สัตว์ผมยังไม่เก็ตกับแบบว่าพวกกูอะเดินมาได้ตัวเองอะไรประมาณเนี้ยมึงอะเกาะดัง <coughs> พวกกูเดินมาด้วยตัวเอง
ตอนนี้เธอเป็นจังใดหัวใจตรงนี้ยังคิดถึงเคยคิดถึงเธอถึงอยู่ห่างไกลคนละฟ้าเคยคิดถึงเจ้าหูบอกทุกคำสัญญาที่เจ้าได้เคยให้ไว้แต่ตอนนี้บอกเหมือนเดิม
เฮียเท่จัด
ตอนนี้เธอเป็นจังใดหัวใจตรงนี้ยังคิดถึง
เลิกไปยังเนี่ย
เคยคิดถึงเธอถึงอยู่ห่างไกล คนละฟ้า
โอ้โหโคตรนานเลย มึงรู้ไหมเหมือนใครเนี่ยมึงเห็นว่าเหมือนใครอะไอ้เหี้ยมึงเห็นมือมึงคิดว่าเหมือนลุงแถวบ้านละต่อยกับคนอยู่ไหมไอ้สัตว์ ดูดิดูดิไอ้เหี้ยไม่เหมือนคนลุงแถวบ้านอะไอ้สัตว์ดูดิ มีตู้
ชนะอีกยกหนึ่งชนะไปเลยนะครับสุดยอดนั่นนะเขาเอาแล้วขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อยเฮ้ย เออ เออ ต้องงี้ เอาดิ สเต็ป เออ เอาดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โห เรียบร้อยว่ะ
อ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง